มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขลาวนะคะตำลาวหรือลาวพัฒนานะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันจะมีแม่บุภากับพี่รุ่งตะวันนะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันตำลาวเหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุภา ครึ่งแรกนะคะ ครึ่งที่สองคลิปเดียวกันก็คือพี่รุ่งตะวันนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ้งไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้าแม่กำลังว่าอั่นสิเขียนอันสูตรใหม่ให้อยู่นะจ้าแม่สิบอกเอาเลยดอกสันนะ
มาค่ะ ค่ะ มื้อนี้มีตำลาวมันบ่ค่ะแม่
สูตรที่ส่งไปแล้วแม่ก็สิเอาเป็นบางตัวแม่ค่ะล้าวนะคะสี่
ค่ะ ค่ะ มีตัวไหนแน่มี 94
ค่ะ 94 96
96
06
06
05
05
แม่เอาแค่นี้แหละค่ะสี่คู่แค่นี้แหละค่ะนี่แม่เบิ่งในสูตรของแม่อยู่ในกำลังเบิ่งสูตรเจ้าของนะค่ะ
มีเลขสามตัวบ่
อันเลขสามตัวแม่เฮ็ดบ่ทันหรอกค่ะแม่ก็นั่งลิงนั่งเฮ็ดของแม่อยู่นี่ล่ะมื้อนี้ไผแน่จักหน่อยพอได้เบิ่งได้อยู่นะ
บ่เป็นหยังค่ะแม่ แล้ว94 96 06 05เน้นตัวได้ค่ะแม่
แม่เน้น94กับ05ค่ะ
เน้น94กับ05เลขเล่านี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่มันเป็นบนล่างหรือจังไดค่ะ
เป็นบนรางเลยค่ะ
บนล่าง
อันถ้าว่าหาศูนย์ให้กลับในเด้อค่ะหาศูนย์ให้กลับ
ตัวอื่นบ่ต้องกลับบ่ค่ะ
อัน ตัวอื่นนั่นแล้วแต่อันเพิ่น FC เพิ่นดอกค่ะเพราะว่าหาศูนย์เป็นบ้านเลขที่แม่แม่วังหันปันเจียววังเลขไทยมันก็ออกไหมค่ะ
ก็เป็น05 50
ค่ะ
อ๋อมีซ้ำนี่
ค่ะ
สรุปแนวทางของแม่บุภาตำลาวงวดวันที่ 22 สิงหาคม 2568 เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถซื้อได้บนล่างมี 94 96 06 05 50
ค่ะ
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้น05กับ94ตรงกันบ่ค่ะแม่
ตรงกันอยู่อัน50แม่นกลับไปถาเพิ่นน้ำติค่ะ
แม่นเขียนกลับตัวอื่นว่าบ่ได้กลับก็กลับแต่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะกับตัว05เนี่ยแหละค่ะตัวนี้แหละมั่นใจกับอัน94เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของแม่บุภานะคะ
ไม่อยากให้ FC ผิดหวังค่ะอยากให้ FC เพิ่นโชคดีนำค่ะงวดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุภานะคะ เป็นเลขลาวนะคะ เพิ่นก็ให้แต่เลขสองตัวนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ เลขมันมีสี่คู่แต่ว่าเลข50เพิ่นให้เขียนกลับนำเป็น5005นะคะ ตัวเน้นก็คือเน้น94กับ05นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางตำลาวของแม่บุภานะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของแม่บุภานะคะ
ฮัลโหลค่ะ
พี่ลุงสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้นนทิยาจะขอแนวทางมาลงให้ FC ค่ะ เท่าที่ส่งให้เบิ่งมัน เข้าดีอยู่คือกันแม่นบ่ค่ะ
มันก็มีเขาบ้างหลุดบ้างจ้ะ
เข้าบ้างหลุดบ้าง
ค่ะ
มันงวดที่ผ่านมามันนนทิยาเห็นมันเข้า22มันบ่ค่ะพี่
มันอันที่จับอันเลขวิ่งเลขเด่นมันน่ะมันที่เข่าทุกงวดเลย
<laughs> ส่วนมากเพิ่นบ่ได้
แต่ว่าเลขจับน่ะหลุดไปสองงวด
ส่วนมากเพิ่นบ่ได้ซื้อดอกค่ะเลขวิ่งเลขส่วนมาก FC เพิ่นจะเอาที่ว่าจับคู่ นนทิยาก็พยายามหาหน่อยๆหาอาจารย์ที่น้อยๆมาลงเพราะว่า
จ้ะ
FC ก็บ่มีทุนหลายเพิ่นก็ซื้อตัวละ5บาท10บาทบ่ได้ซื้อหลาย
ไอเลขลาวพัฒนานี่อันเลขสี่ตัวอันที่ว่าให้มันมี2 4 6 8น่ะ มันจะเข่าทุก ครั้งที่ อาทิตย์นึงมีสามมือเนาะเลขลาวพัฒนา
จ้า
มันก็เข่าแต่ว่าอันบางเที่ยมันก็จับบ่ถือกันนะ
อ๋อแต่ว่า4ตัวนี่ถูก
แต่ว่างวดที่งวดนั้นมันออกน้ำกัน มันออกน้ำกันมาหลายงวดแล้วออก28 82มันก็ออก46 64มันก็ออกมาตลอดจริงๆนะ
อ๋องวดนี้เลข4ตัวมีตัวใดแน่ค่ะ
ก็2 4 6 8ตัวเก้าเพราะว่าเลขสี่ตัวนี้
2 4 6 8
ต้องติดอยู่กับลาวพัฒนาตลอด
2468แล้วเลข3ตัวมีตัวใดแน่
เลขสามตัวเลขมันเป็นเลขเด่นนะจ๊ะ2 4 6 8นะจ๊ะ
อ๋อ2468
จ้ะ วันนี้เลขจับคู่กับ ที่เด่นเด่นเด่นสุดกับเด่น2กับ8
เด่นสุดเด่น2กับ8
เด่น2กับ8วันนี้จะจับลักสองกับจะมี2 1
21
2 5
25
2 7
27
2 9ลักสอง
29
จ้ะเด่นเด่น2 1กับ2 5ที่เด่น
21กับ25
จ้ะวันนี้ลัก8ก็จะมี08
08
28
28
58
58
98
98
จ้ะ เด่นก็มี08กับ58จ้ะ
08กับ58
จ้ะ
บ่มีเลขสามโตมันบ่ค่ะ
เลขสามตัวก็มี108
108
508 908จ้ะ
508 908
จ้ะ
108 508 908พี่ลุงเน้นตัวใด
เน้น508จ้ะ
508มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อหนึ่งนนทิยาทวนแนวทางของพี่ลุงตะวันตำลาวงวดวันที่ 22 สิงหาคม 2568 งวดที่ผ่านมานี่เข้า 22 งวดนี้เลขซี่โตมี 2 มี 4 มี 6 มี 8 เด่น 2 กับ 8 จับคู่ให้ 21 25 27 29 08 28 58 98 เน้นที่
ค่ะ
21 กับ 25 08 กับ 58 เลข 3 ตัว 108 508 908 เน้นเลข
ค่ะ
3 ตัวที่ 508 ตรงกันบ่ค่ะพี่
ตรงค่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางของพี่ลุงหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของพี่ลุงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแนวทางของพี่ลุงนะคะเพิ่นให้ตำลาวนะคะก็มา ลุ้นนำกันว่างวดที่เพิ่นเอามาแบ่งปันมันจะใช่หรือบ่ใช่จะใกล้เคียงหรือว่าจังใดนะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาก็เห็นอยู่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งมันก็เข้า22นะคะสำหรับงวดนี้มันก็มีอยู่8คู่นะคะเน้นให้4คู่นะคะเลข4โตมี2มี4มี6มี8นะคะเลขเด่นมี2กับ8นะคะ นะ21 25 27 29นะคะ08 28 58 98นะคะ เน้นที่21กับ25เลข8ก็เน้นที่08กับ58นะคะ เลข3ตัวนี้เน้นที่508นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นตำลาวของพี่ลุงนะคะนุ่นทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โซนีแนวทางของพี่ลุงนะคะ